โอ้สวัสดี กันในคลองครับพี่น้องวันนี้ก็มาปักเบ็ดกันเล่นๆครับผมเห็นน้ำมาครับผมวันนี้ฝนตกหนักเลยก็น้ำมันมาครับพี่น้อง ผมจะมาลองดูว่าผมน้ำลดไปแล้วครับผมแต่ก็ น้ำยังสวยอยู่ครับพี่น้อง ไม่รู้จะลึกไหมครับผมโอ้ยลึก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 เย็นด้วยครับพี่น้อง จะมาปักกันดูครับผมว่าจะได้ตัวปลากดกันอีกไหมครับพี่น้อง สวยๆครับหมายนี้สวยนะครับผมจัดสักตาครับพี่น้อง โอ้จัดตรงนี้สักตาก่อนครับผม กลับมาจากไป ตัดหญ้าต่างป่าครับพี่น้อง เลย มาปักเบ็ดดูครับเห็นน้ำสวยๆครับพี่น้องถ้าฝนไม่ตกเพิ่ม ก็น่าจะพอมี ตัวให้จมบ้างครับผมปรากฏแต่ถ้าฝนตกเพิ่มเบ็ดผมก็น่าจะหายครับพี่น้อง สนุกสนุกไปครับผม ปักเบ็ดไกลเครียดครับพี่น้อง นี่แน่ครับพี่น้องหลังเรกครับผม เสร็จไปเรียบร้อย ไปครับพี่น้องเราไปปักมาจากตอนนี้ผมก็เหลือแค่หลังเดียวแล้วครับพี่น้องหลังสุดท้ายครับผมไม่มีที่จะปักครับผม ไปด้านบนก็เจอต้นไผ่ หักก้นล้มอยู่ในห้วยครับผมในกลองลำคลองนะครับพอมาด้านล่างก็เจอต้นไผ่ครับผม ดีครับผมที่ผมพาเบ็ดมา แค่ยี่สิบสามหลังครับผมยี่สิบสามหลังประจำครับผม หลังสุดท้ายครับผมเดี๋ยวปักหลังนี้ก็กลับบ้าน จะกลับมาดูกันอีกทีครับผมประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆเกือบสองชั่วโมงครับผมว่าจะได้ตัวไหมน้ำเยอะเกินครับวันนี้ ต้องมาลุ้นครับพี่น้องว่าจะ เดินขึ้นมาปักเบ็ดแค่หลังสุดท้ายครับพี่น้องเดิน กลับมาก็เห็นกันขยับแล้วครับผมหนึ่งหลังครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าเป็นปลากระเหยงหรือปลากดครับผมต้องมาลุ้นนะครับพี่น้อง อ้าว โอ้ยน่าเสียดายครับพี่น้อง ไม่ติดครับผม คิดว่าได้ตัวครับเห็นกันขยับอยู่หลุดซะก่อนครับพี่น้องเขาอาจจะกำลังกินเหยื่อครับเมื่อกี้ปลาดซะแล้วครับ เต็มเลขนะครับพี่น้องไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่ผม จะเอาไว้นะครับ แต่พอไปช่วงหลังๆถ้าได้เยอะๆผมก็จะปล่อยตัวเล็กครับผม บิดเกี่ยวจับมากเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ปลากด เหลืองๆนะครับพี่น้อง นี่ครับผมตัวนี้ก็ปักเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ได้มาตัวนึงครับพี่น้องปลากดครับผม เดี๋ยวก็จะกลับบ้านนะครับผม กลับบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะกลับมาดูในอีกประมาณสองชั่วโมงครับผมวันนี้ก็น้ำมันสวยเกินครับผมเปลือกก็ยังไม่ตันได้กินเหยื่อหมดนะครับ เลยต้องวันนี้ก็ขอสองชั่วโมงแล้วกันครับเดี๋ยวจะกลับมาดูกันว่า มีตัวติดบ้างไหมครับผมหรือว่าจะ ไม่มีตัวกินเลยครับผม โอ้ยครับพี่น้องครับผมมายามเบ็ดแล้วครับผม มีขยับแล้วครับผมหนึ่งกันครับผม ดูจะเป็นอะไรครับพี่น้องมาดูกันครับผม วางเหยื่อก่อนครับ ลุ้นกันว่าจะเป็นปลากดปลาดุกครับพี่น้อง มีหนวดปลากดแน่นอนครับผม โอ้โหใสสวยครับพี่น้อง อืมเต็มเลยครับผม ตัวเหลืองจ่อยตัวใหญ่ด้วยครับผม ติดแกะไม่ค่อยออกครับพี่น้อง โอ้โห ติดจับมากเลยครับผม เอาครับผม อือหือ นี่ไม่ได้ปลาตุงปลามาครับผมใจ ลวดเต็นแล้วครับผม เป็นร้อยพวงครับพี่น้อง ไม่รู้จะหมานไหมครับวันนี้ โอเคครับพี่น้องครับผมนี่ครับผม เป็นแต้มแรกครับพี่น้องปลากดนะครับ ตัวเหลืองสวยๆครับพี่น้องไปลุ้นกันต่อครับผมว่าจะได้กี่ตัวครับคืนนี้ อีกหนึ่งหลังครับพี่น้อง น่าจะได้ตัวครับหลังนี้ ลุ้นครับผมเห็น มีพงหญ้าขยับอยู่ครับผม ดูให้ชัดก่อนนะครับผมว่าปลาดุกหรือปลากดครับปลากดครับพี่น้อง โอ้ยติดไม่ค่อยชัดด้วยครับผมต้องรีบจับด้วยกัน สวยๆด้วยครับพี่น้อง กลัวจะหลุดครับผมต้องรีบจับครับผมเพราะว่า ติดไม่ค่อยจะ จับนะครับผม สวยๆอีกแล้ว โอ้ ตอนที่ปากเสร็จผมก็ดูแอบดูไปไม่กี่ตาครับผมไม่ได้ตัวเลยครับแต่ คิดว่าน่าจะ เอวแล้วครับผมที่ไหนได้ครับ พอมายามบิดครับพี่น้องได้ตัวสวยๆแล้วครับวันนี้ เต็มที่สองครับผมมาแล้ว น้ำมาสวยด้วยครับพี่น้อง ได้กดตัวสวยๆแล้วครับวันนี้ เต็มที่สองครับพี่น้องโอ้โห นี่เลยครับผม จบปลากดเหลืองครับผม ตัวสวยๆครับวันนี้ครับผม ไปครับผมเราก็ปอไปเดินชมกันหลังคืนกันต่อครับเพื่อจะได้ตัว หลังนี้แล้วครับพี่น้อง ตอนที่ผมมาปักเบ็ดกันหลังสุดท้ายครับพี่น้อง มันมันกินอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ติดครับผมแต่ว่า รอบนี้ไม่เหลือครับพี่น้อง ติดอยู่แล้วครับผม จะปรากฏครับพี่น้องไม่รู้ว่าตัว ไซส์จะเป็นยังไงครับผมมาชมกันครับผม โอ้ใช้ได้เลยครับผม มันหลุดไปรอบนึงแล้วครับพี่น้อง โอ้ยกลืนครับพี่น้อง มีโอกาสหลุดได้ครับแบบนี้ครับผมโอ้ไกลๆก็กล้าบเหยื่ออยู่ครับพี่น้อง บิดไม่ได้กวนที่ข้างปากของเขานะครับผม มันหลุดได้ง่ายครับ ใส่ใช้ได้เลยครับพี่น้อง โอเคนะครับผมใส่นี้ เต็มที่สามครับผม ไม่เอาถุงใส่ปลามามันก็ต้องร้อยพวงครับผม นี่แน่ครับผมสามเต็มเลยครับผม กดเหลืองทั้งนั้นครับผมไซส์สวยๆทั้งนั้นครับวันนี้ครับผม ไม่มีไซส์เล็กครับไซส์เล็กตัวแรกครับผมที่ผมเอาไปนะครับผม ครับผมใส่เหยื่อแล้วไปกันต่อครับพี่น้อง เจ้าปลากดของเราครับผม ตรงนี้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  แต่ตัวมันแล้วครับพี่น้อง ตัวเหลืองมากเลยครับผมปรับสภาพตามน้ำนะครับ นี่ครับผม เก็บไปเรื่อยๆครับพี่น้อง อีกแค่ยี่สิบสามหลังนะครับไม่เยอะครับผมผมก็ปัก พอประมาณครับพี่น้อง เต็มที่สี่ครับพี่น้องมาแล้วครับผม ปลากดเหลืองครับ ไม่รู้ว่า เวลาช่วงเช้าจะมีตัวบ้างไหมครับผม โอเคครับพี่น้องตอนนี้ก็สี่เต็มแล้วครับผม มันก็จะดูสวยๆกว่านิดนึงครับผมถ้าเราใส่ รอยพวงแบบนี้ครับถ้าใส่ถุงปลามันจะมองไม่ค่อยชัดครับพี่น้อง <laughs> ใส่ รอยพวงมันจะชัดกว่าครับไปครับพี่น้องไปดูหลังกันต่อครับผม โอ้แล้วครับพี่น้องครับหลังนี้เหมือนมีขยับอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้โหขยับขยับแล้วครับผมขยับแล้ว ตอนหัวค่ำก็ได้ไปหนึ่งตัวแล้วครับผมตอนที่ ผมขึ้นมาปักหลังสุดท้ายครับพี่น้อง ไม่รู้ปลาอะไรครับผม ปลากดอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ โหดิ้นแล้วครับผม ดิ้นแล้วครับผม ได้ตัวแล้วครับ ใส่ใช้ได้เลยครับผม เก็บไปเรื่อยๆครับพี่น้อง แต้มที่ห้าแต้มที่สี่แล้วผมจำไม่ได้ครับผม ไม่รู้สี่หรือห้าแล้ว มาดูที่พวงครับผม แต้มที่ห้าครับพี่น้อง ใช้ลวดนะครับผม มาร้อยพวงเพราะว่าไม่ต้องกลัวพวงจะขาดนะครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องตอนนี้ก็หาเต็มแล้วครับผมสวยๆนะครับผม สองตัวด้านล่างตัวใหญ่ครับผมมาสามตัวหลังก็เท่าๆกันเลยครับผมขนาดกลางครับพี่น้อง ไปครับผมยังอีกประมาณสิบหลังครับผมจะได้เพิ่มอีกไหมก็ไปลุ้นกันดูครับผมพี่น้อง หลังนี้ผมปักเป็นใจหาดแบบดื้อๆเลยครับพี่น้อง มีตัวด้วยครับผม โอ้โหปลากดครับพี่น้อง วินเกือบจะหลุดแล้วนะ เกือบไม่ได้ตัวตมาจ้าน่าจะหลุดครับพี่น้องวินแบบนี้ครับผม สองหลังสุดท้ายครับพี่น้อง อีกหนึ่งหลังไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหมครับผม ได้มาแล้วครับพี่น้องตัวเหลืองๆอีกแล้วครับพี่น้อง เจ้ากดนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็น ห้าตัวที่ได้มาแล้วครับพี่น้อง ก็สำหรับคืนนี้ก็ได้ สอง สี่ หกเต็มครับพี่น้องประมาณหนึ่งกิโลครับผม ตัวสวยๆอยู่ครับผม ได้หกตัวนะครับผมประมาณหนึ่งกิโลได้ครับผม พี่น้องสำหรับเช้านี้ก็เอวเป็นครั้งแรกครับพี่น้อง ได้แค่เต็มเดียวเองครับผม โอ้ยเงียวครับเจ้านี้ นี่ครับผมมาหนึ่งหลังสุดท้ายครับพี่น้องที่ผมบอกผมปักกลางงานแบบดื้อๆนะครับ ติดปลากระเยงครับพี่น้อง แต่ไม่เอาครับผมปล่อยครับพี่น้อง ได้แค่ตัวเดียวไม่รู้จะเอาไปทำอะไรครับผม ลูกเหงียงกี่ไข่ครับพี่น้อง อุตส่าห์มาด้านบนครับวันนี้ กลางคืนมันๆเลยครับผมพอมาช่วงเช้าเสียดายผมตื่นสายครับ ปลาหลุดหมดนะครับพี่น้องติดนะครับแต่ว่าหลุดหมด อือหือ นี่ครับผมจุดนี้แล้วนะผม ไปแล้วครับ โอ้เหี่ยวครับพี่น้อง ครับผมผลงานเช้านี้ได้แค่เต็มเดียวครับผมเมื่อคืนก็ได้ไซส์สวยๆมาหลายตัวอยู่ครับผม เมื่อคืนได้มาหกตัวครับพี่น้อง น่าเสียดายครับผมหลุดหมดนะครับพี่น้อง โอเคครับผมฝากผลงานมาเพียงเท่านี้ครับผมขอลาเพื่อนๆกันเพียงเท่านี้ครับผมก็ พอได้กินครับผมพี่น้องปลากดครับผมสำหรับเหยื่อรถด่วนนะครับผมหาตรงกันได้ครับพี่น้อง ก็หาไม่ยากครับผมหาต้นไปแต่แต่ริมคลองครับตัวหนอนรถด่วนครับผม แต่น้ำกุนๆได้ตัวแน่นอนครับพี่น้อง โอเคครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดครับผมขอบคุณมากครับ